สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแร็กนาร็อก เดี๋ยววันนี้เรามาพบกันเซิร์ฟE-Den เราจะมาทำการเก็บเวลเห็ด โอ้ใจเย็นใจเย็นแป๊บปั๊บแป๊บ
ช่วยแพนหน่อยดิตายแล้วแพนวิ่งที่ผายพวงเลยลากใส่ผมเลยเออลากใส่ผมเลยทะลุไป
ฮิวเขามีปล่อยเขา
ขอฮิวด้วยฮิวสองที
ฮิวไปก่อนแพนนะ ใช่ไหมแพน เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นดีว่ะ ขึ้นดีมาก แพนนี่โอ้โหไม่หยุดยั้งอ่ะ เรื่องโดนี่ไม่หยุดอ่ะก้มหัวขวิดอ่ะ
หลังหักอ่ะ เก็บเปอร์เซ็นต์ดีกว่ามั้ง
เสียใจ
นะเตะออกตี้อ่ะมั้ง <laughs>
ฮิวทีหนึ่ง
ถ้าใครสนใจมาเวลเห็ดกันได้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชม นี่คุณจะไปทางไหนกันแน่เอาสักทางนะ
ตาบอด
ติดตาบอดเหรอ เยอะยังเนี่ย
บุ้ม
HP ผมยังไม่มีเลย
คือผ่านแล้ว
ปั๊มได้ ถึงก็แหลก หามุมเลยคุณเล็กหามุมเลย
แหลกอะ
มา เอาตัวแว่นสดิดด้วยตัวพึ่งอ่ะ
ฆ่าให้ตายสิพี่โด่ง
แหมจะโด้ของอย่างเดียวเลยอ่ะ คนเราก็หัวขวิดคุณเลยอ่ะ นี่เป็นสายย่อดีกว่าเอ้า ก้มไม่หยุดเลย
เสียจ้ะ เก็บไม่ทันเลย
เข้ามุมเลย
อ๋อ
บับแป๊บ
มันมี skill แก้ผิดปะอะโคอ่ะ อยู่โหน่งนะ
ไม่อัพอ่ะรอบนี้ ก้มก้มมันใหญ่เอาก้มมันใหญ่ ฮิวหน่อยไหม จะเก็บอย่างเดียวแหละไม่ฮิวพี่เลยอ่ะ
โน่พี่อยู่นะ สองที